สวัสดีครับผมนิกและนี่คือ icuanime ครับ หลายคนนะครับถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนที่ผมรีวิวในส่วนของพวงกุญแจขนมบันๆไปนะฮะ ที่แถมพวงกุญแจของแก๊งวันพีชนะฮะ วันนี้ครับ นี่เลยกับเจ้าหมอนรองคอหลายคนถามมาเยอะมากครับตกลงมันเป็นหมอนรองคอหรือมันเป็นหมวกหรืออะไรนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ กับเจ้าโทนี่ Chopper นะครับ นี่ก็จริงๆ หมอนใบนี้ผมได้มาสักพักแล้วแหละ แล้วก็ใช้นะฮะ ถ่ายเจ้า พวงกุญแจบันๆนะฮะ เป็นคลิปแรกเลยเพราะว่าเฮ้ยได้มาแล้วมันก็น่าจะเหมาะกันดีนะฮะ ก็เนี่ยเดินทางไปไหนก็มีพกบ้างถ้าแบบว่าเราต้องขึ้นรถหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรามารู้จัก เจ้าหมอนรองคอใบนี้กันเลยครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาเดินทางทีไรเมื่อยคอทุกที ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เมื่อยตลอดต้องนี่เลย หมอนโทนี่ Chopper หมอนใบนี้จะทำให้คุณรองคอได้สบายมากขึ้น และมีหมวกไว้สำหรับให้คุณแอบหลับ โดยที่ไม่มีใครเห็น มีหูเล็กน้อยไว้กรองเสียงจากรอบข้าง เพียงแค่คุณเอาหมอนสอดไปที่ร่องคอความนุ่มจะบันเกิด แล้วเราก็หลับ เฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้บอกเลยว่านุ่มเบาสบายมากเลยฮะ จะทำเท่นะฮะ เป็นหมวกแบบนี้ก็ได้นี่ หรือจะเปิดออกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับโอ้ฝุ่นตลบอบอวนนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ คือลักษณะมีความเห่อดูดิ ป้ายยังไม่ดึงออกเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่หมอนโนเนมแบบว่าผิดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เขามีลิขสิทธิ์ถูกต้องด้วยนะนี่ ซึ่งในประเทศไทยนะครับ Dream Express หรือว่า Dex นั่นเองนะฮะที่ถือลิขสิทธิ์เจ้า One Piece อยู่นะฮะก็ นี่ บริษัทนี้ก็ซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็ทำหมวกออกมาขายในประเทศไทยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของหมอนรองคออยู่แล้วนะครับ หรือว่าชอบหมวกแบบนี้ผมคิดอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะแยกร่างไอ้เจ้าหมอนตัวนี้ออกเพราะว่าอะไรอยากได้หมวก เจ้าโทนี่ Chopper นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ ลักษณะมันอาจจะไม่ค่อยพอดีกับหัวเราเท่าไหร่นะครับ น้องๆคนไหนที่หัวเล็กนะครับ อาจจะใส่ได้ไม่พอดีอะไรเงี้ย แต่อย่างผมก็ยังโอเคเนอะเป็นไงเป็นไงเป็นไง เท่ไหมเท่ไหม ใครอยากเป็น Tony Tony Chopper นะฮะ บอกเลยว่าหมอนรองคอนี้เจ๋งมากๆเลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะขึ้นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าบนดินใต้ดินนะครับ ถ้าไม่อายก็พกไปเลยครับ หรือว่าขึ้นรถทัวร์สมมุติว่าใครๆเดินทางในช่วงต่างจังหวัดนะครับ สงกรานต์ปีใหม่นะวันหยุดยาวนะครับ มีแบบนี้พกไปนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับ เราสายอนิเมะสายการ์ตูนอยู่แล้วนะฮะ มีของแบบนี้ติดกระเป๋าไปก็น่ารักกิ๊บเก๋ดีนะฮะ สีอาจจะแบบฟุ้งฟริ้งหน่อยนะฮะ ก็เป็นตามสไตล์ของเจ้าโทนี่ Chopper อยู่แล้วนะฮะ สีชมพูแบบนี้นะครับ หวานๆหน่อยๆดีนะที่มันมีสีฟ้ามาเนี่ย โอ้ มันจะไปหา Lufy ดีไหม นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับชาวอนิเมะนะฮะที่ เรียกได้ว่านะครับมีติดไว้ก็ดีครับคุณจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกหรือจะนอนอยู่บ้านก็ได้ใช้ได้นะฮะ เนื้อผ้าก็จะนุ่มมากๆเลยทีเดียวนะครับเนื้อเดียวกับที่เวลาเขาทำตุ๊กตาขายก่อนหน้านี้ใครเคยเห็นแบบพวกตุ๊กตาเคโรโรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้นะฮะผ้าชนิดเดียวกันเลยครับที่สำคัญคือมันจะมีนี่ชัดเจนอ่ะคือถ้าคุณเลาะออกมานะฮะน้องๆเลาะออกมาสามารถเป็นหมวกโทนี่
หูที่แบบว่า
Chopper ได้ด้วยนะครับ นี่ ขนาดหมอนรองคอก็ไซส์กำลังพอดีครับแล้วก็วิธีการเก็บนะครับอยากจะพกไปไหนก็พกง่ายๆนะครับขึ้นรถตู้ก็ได้ ใครที่เดินทางด้วยรถตู้นะครับ นอนเป็นระยะเวลานานอยู่แล้วนะครับนี่ สำหรับวิธีการเก็บหมวกก็ง่ายครับนี่นะครับ เอาในส่วนของหมอนรองคอนะครับ สอดเข้าไปนะครับนี่มีหูข้างนะครับ จับกระตุกแบบนี้เลย ฟึบแค่นี้นะฮะ นี่ครับเล็กๆพับไปครับยัดใส่เป้ยังได้ฮะ เดินทางแบบนี้สบายสำหรับสาวๆนะฮะที่มีกระเป๋าใบใหญ่อยู่แล้วนะครับก็สบายเลยส่วนหนุ่มๆที่มีเป้นะฮะก็พกใส่กระเป๋าเป้ได้เลยตัวนี้ผมได้มา ราคาไม่แพงมากก็อยู่ที่ประมาณ200ปลายๆเกือบ300นะครับที่ป้ายราคาเขามีบอกไว้ด้วยนะราคาเต็มรู้สึกจะประมาณ385 บาทแต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้ทั่วประเทศน่าจะมีวางจำหน่ายแล้วนะฮะ ก็ลองหาดูอย่างผมได้มาจากที่ รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ MRT ที่จตุจักรนะครับก็จะมีร้านขายตุ๊กตาร้านใหญ่ๆอยู่ร้านนึงเลยนั่นแหละฮะเขาเซลล์อยู่ผมก็ไปซื้อมาครับก็ทันจังหวะที่แบบเจ้าพวงกุญแจของบันบันออกมาพอดีก็ได้เห็นกันในคลิปนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบหมอนหรืออยากได้ของสะสมที่เกี่ยวกับ วันพีชนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แบบน่ารักมากๆเลยนะฮะนอกจากนี้ผมยังเห็นมีลายอื่นอย่างพวกตัวการ์ตูนมาเวลหรือว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ก็มีนะฮะ ล่าสุดนะฮะเห็นอย่างโปเกมอนก็คิดใช่ไหมมีปิกาจูด้วยผมเห็นนะปิกาจูแบบมาแล้วในส่วนของหมอนรองคอแบบนี้นะฮะก็คลิปนี้เจอกันเท่านี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายไปนอนแล้วดีกว่า ใส่แล้วก็นอนก็ได้นะไม่ต้องแบบไปไหนอะไรอย่างนี้เนาะ เท่ซะไม่มี